สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับ มื้อนี้เฮาก็ มันมาอีกแล้วครับ มันมาคือเก่าครับพี่น้อง บ่ยอมหนีบ่ยอมไปไสเลย สุดยอดอีหลี สิ่งนั้นคือหยังครับ นี่ วันนี้เราก็จะเล่นแบบทีมงานฮามัดแบนด์ครับ แล้วก็ อิสราเอลแบนด์ เมื่อคืนนี่โอ้ตรงนี้มื้อท่านได้เล่นได้นี่เป็นไง ยอดแฮง เนี่ยเอ้ย สุดยอดเลย วันนี้ครับ
โอ้วันนี้ทุกคนเตรียมผ้ามาด้วย
แมงไม้เยอะมากเลยนะครับแมงไม้ อาจารย์นักดนตรีก็พร้อมแล้วครับนี่ น้องๆโอ้สุดยอดครับมัน
เริ่มไหม้แล้วเลย
บ่แม่นเริ่ม
สิไปตัดอ้อยบ่
บ่แม่นเริ่มมาครับมันมาแล้วครับ
ได้อ้อยแมน
<laughs>
แต่ละคนมือขึ้น
อะไรไว้เป็น เออเอา โอ้มีเพิ่นนี่สลาดผู้เดียว หากินง่ายเนาะเต้ยมาไล่กันอันเดียวกัน
มือนี่เกี่ยวเข่าแบน
โอ้
มือขึ้นไรอ้อยแบน
ย บ่ไอ้ฮู้จักอยู่ อันเดียวกัน อีเดียวกัน เอาแม่คันบ่แม่น <laughs> ไม่ยังดอก สู่เขาน้องสู่เขาจำดีครับ
โอ้ยมื้อนี้ยัง
คือเก่าแล้วเนาะ
มันก็มาหอดมันได้ไดนั่นแหละนี่
จังหวะแล้ว
ไปจอดซ่อมอยู่บักโดนไปแล้ว
เออ ให้เลยเต้ยให้
บอกไว้แจ้งไปแล้วผมแจ้งบอสนั่นเลยมื้อนี้สร้างของมาแล้วนะ ว่ารถเสียเพิ่งมาฮอด
โอ้
บ่เป็นหยังแล้วนะ
ครับ เออบ่เป็นหยังเฮาเหตุการณ์
มันจังนั้นเนาะ
คาดบ่ถึงบ่ถึง ผู้ใด ไฟบ่มาเบิด แต่ว่าอันผมสิ มื้อนี้ก็สิได้ ทีมงานฮามัดแบนด์อีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ นักดนตรีมาสายเด้มื้อนี้เพราะว่ารถอุบัติรถมันเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยถึงปานกลาง มื้อนี้ก็เช็กซาวด์จักสองเพลงแล้วก็ หากินข้าวกินน้ำพักผ่อน เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศด้านหน้า เป็นได อิหยัง ซื้อหยัง
หาซื้อเขา
นอกสังกะสีทางพุ่นเนี่ย ย่างออกไปแล้ว แล้วตรงไปเยอะ ไฟประดับ
เอา ลองกระเดียง ลองกระเดียง
แสดง
อุ้ย ห้ามัดแบนอีกแล้วมึง ห้ามัดแบน ทีมงานไร่อ้อยแบนอีก ก่อการร้ายแบนอีก จะแม่นอีหยัง
ห้ามัดมาอีกแล้ว ห้ามัด
ห้ามัดมื้อนี้มาอีกแล้ว โอ้ ไปฟังข้างหน้า พาไปฟังข้างหน้าเลย เอาแบบตึมตึมตึมเลย โอ้ ฟังข้างหน้าเลย เนี่ย เป็นไง นั่นแหละ เออ เอาฟังข้างหน้าเลย ยอดแฮง อันนี้พี่น้องเพิ่นมาถามเบิ่งเลย โอ้ โอ้ ดังแฮง เออ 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 โอ้ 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 สะเทือน แมงหลายครับ มื้อนี้ก็สิวุ่นวายนำแมงอยู่แล้ว มันปวดหัว หลายคัก แล้วแล้วบัดนี้พี่น้อง กองเซากองประมาณนี้ล่ะ
คีย์บอร์ดครับ
เอาครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องบาส ลำเพลิน Official ครับมื้อนี้
โอเคครับ เครื่องเป่าครับ โอเคครับ โอเคครับ
โอ้เช็คเร็วจังวะ
โอเคครับ
พลังช้าง สุดยอด เอาวันนี้เฮาก็สิขึ้นไป check sound ครับขออนุญาตลงคลิปครับพอคลิปต่อไปครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสวัสดีครับ